ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ก็สวัสดีวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับ วันนี้ก็มี มี เอฟ ซี นัดนะครับนัดอีกคันหนึ่งละ วันนี้จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อีก อีกทีนะครับ วันอังคาร ที่สิบหกนะครับมีนัดแต่ไม่มานะครับว่านัดว่าจะมาก็ไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ว่าถ้าใครมาก่อนก็ได้ซ่อมก่อนแค่นั้นเองนะครับ ถ้านัดแล้วเนี่ยถ้าใครมาก่อนได้ซ่อมก่อนผมพยายามที่จะให้นัดนัดนัดไว้นะครับ เพื่อมาจะไม่ได้แออัดแต่ถ้ามาหลายคันนะเดี๋ยว ผมซ่อมคันนี้อยู่อีกคันหนึ่งเดี๋ยวก็จะมานั่งรออย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นคืออยากให้มา วันละคันสองคันตามนัดนะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายอะไรเงี้ย นะครับ นั่นมาแล้วกลัวจะมานั่งรอกันเสียเวลานะครับ ผมอยากให้นัดมาแต่ละวันละวันนัดมา อ่าผมก็เลยจัดคิวซ่อมไม่ให้ นะครับวันนี้ก็มีนัด นะครับ จะเป็นอะไรนะคอยดูครับ จะมาหรือเปล่าวันนี้ก็คอยดูอีกครั้งหนึ่งครับ วันนั้นนัดแล้วก็ไม่มานะครับ วันนี้นัดอีกคันนึงแล้วจะมาหรือเปล่าก็คอยติดตามกันครับเดี๋ยวไปนั่งคุยกันก่อน นัดแล้วก็อย่าลืมนัดนะครับนัดแล้วก็รักษาสิทธิ์นะครับ อ่าเพราะว่าถ้าโอกาสอื่น อาจจะไม่ได้ว่างนะครับถ้าเกิดนัดแล้วไม่มาเนี่ยคันอื่นเข้ามา หลังมานี่ คันอื่นมาแทนเนี่ย จะว่าผมไม่ได้นะครับ เพราะนั้นนัดก็ขอรักษาสิทธิ์นะครับถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงก็บอกผมด้วยนะครับ ถ้านัดแล้ววันนี้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็จะได้ รู้นะครับว่า ไม่มานะครับ ก็มีหลายคนนะมีมีหลายคนเหมือนกันนัดบางทีนัดแล้วก็ไม่มา ก็ทำให้โอกาสคนอื่นเสียไปผมก็ไม่สามารถที่จะ รับรถคนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเนี่ยให้นัด ให้ชัดเจนนะครับว่า จะมาจริงหรือมาไม่จริงนะครับถ้ามาไม่จริงก็ แจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ บางคนก็ว่าจะมาจะมา วันนี้วันนั้นก็สุดท้ายก็ เงียบไปเลยนะครับ ที่นี่ไม่ใช่ร้านใหญ่นะผมก็เป็น ที่จอดรถตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับผมก็เลยเอาเป็นที่ รับซ่อมแอร์ นะครับ ที่นี่ไม่ใช่ร้านใหญ่โตไม่ใช่นี่เป็นที่จอดรถ ผมก็เอาที่จอดรถนี่นะเอามารับซ่อมแอร์นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี มาที่นี่กันเยอะนะครับ เพราะผมอยู่ในซอยผมไม่ได้อยู่ใน หน้า หน้าร้านข้างถนนนะครับไม่ไม่ได้อยู่ริมถนนพูดง่ายๆ แต่ผมอยู่ในซอยนะครับ ที่นี่จะมีแต่ เอฟ ซี จากช่อง YouTube มานะครับ มี เอฟ ซี จากช่อง YouTube มาจาก หลายๆที่นะครับไม่ใช่ว่าในกทมอย่างเดียวครับต่างจังหวัดก็มานะครับมาหาผมที่นี่ ต่างจังหวัดก็เข้ามานะครับมาจากจาก จากต่างจังหวัดก็จะไกลๆนะครับ มาล่าสุดนี้มาจากบุรีรัมย์นะครับ มาจากบุรีรัมย์ นะครับถ้าไกลสุดก็นู่นแหละ ใต้นะครับตั้งใต้ ประจวบ สงขลาเนี่ยก็มีมาครับสงขลาเคยมานะครับ ก็มีมาจากสงขลา เพราะติดป้ายทะเบียนในสงขลา นะครับ มาจากเพชรบูรณ์ถ้าทางนู้นกับเพชรบูรณ์ นะครับ นครปฐมพวกนี้ ทางนู้นก็มาครับจากสมุทรสาครเนี่ยมาเยอะ ราชกระบงราชกระบังบางพลีนะครับ นะครับรถมีปัญหามาที่เลยครับแก้ปัญหาให้ได้นะครับถ้าไปที่อื่นมา ไปที่อื่นมาแล้วแก้ปัญหาไม่จบนะครับ ผมก็จะปวดหัว อ่า แก้ปัญหาไม่ตรงจุด มีปัญหาขึ้นมามันก็จะ ทำให้เราเนี่ย เสียเวลา เสียเงินสองต่อว่าง่าย ครับทำให้เราเสียเงินสองต่อได้นะครับถ้าไปที่อื่นแล้วมันไม่จบ มาที่นี่มั่นใจว่าต้องจบ มันขึ้นอยู่ที่ว่า เจ้าของรถเนี่ย มีความพร้อมที่จะซ่อมไหมอ่าอะไรตัวไหนไม่ดี เราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับอะไรตัวไหนดีก็ควรจะใช้นะครับ แต่อะไรอะไรที่มันสิ้นเปลืองก็คือพวกวาล์วไดเออร์มันมีอายุการใช้งานแค่นั้นเองนะครับ วาล์วไดเออร์ น้ำมันคอมนะครับมันมีอายุการใช้งานนะครับ ถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนเราก็ต้องนี่ดูแลมันนะครับ แผงคอนเดนเซอร์อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ดูแลมันนะครับ พอใช้ไปนานๆน้ำมันดำคอมดำอะไรเนี้ย มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าคอมพังคอมน็อกน้ำมันดำเนี่ยต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์นะครับ หรือเราใช้ไปนานๆเนี่ยแผงผุแผง ก่อนหมดสภาพ ระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ก็นั่งรอ รอ เอฟ ซี ครับว่าจะเอารถเข้ามาซ่อมก็เลยมาพูดคุยให้ฟังนะครับ มาที่นี่ ผมทำให้จบได้แต่ขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านจะ ทำแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ อะไรดีเราก็ใช้อะไรไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับว่ากันไปตามความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ได้ว่าสักว่าจะเปลี่ยนอย่างเดียวแต่ถ้าถ้ามาถึงที่นี่มันอะไรมันถึงยุคการใช้งาน มันต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ มันจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าจะใช้ก่อนก็โอเคก็ไม่มีปัญหาจะใช้ก่อนก็ได้นะครับ เราต้องพูดคุยกันนะครับ ก็มีนัดไว้นะครับนัดไว้ว่าจะมา แล้วแดดแดดแดดช่วงนี้ร้อนมากครับปีนี้ร้อนจริงๆ ร้อนมากร้อนจนปวดหัว ไปที่ไหนก็ร้อน นะครับวันนี้มีนัดมีนัดเป็นรถอะไรนั่นก็คอยติดตามนะครับคอยติดตาม ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยนัดไว้แล้วว่าจะมาวันนี้นะครับ คุยกันทางไลน์ว่าจะมา แล้วก็ค่อยติดตามดูนะครับ แต่รถที่นัดว่าจะมาวันอังคารก็ไม่มานะว่าจะมาหลายวันแล้วแต่แต่ พอเหตุใดนะเงียบไปเลยครับเงียบไปเลย ว่าจะจะมาดูรถมาดูมาเช็ค แต่ก็เงียบไปเลยไม่เป็นไรครับ แต่ท่านนั้นเราก็ต้องรักษาสิทธิ์นิดนึงนะครับมีปัญหาอะไร มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรก็โทรบอกผมนั่นแค่นั้นเองนะครับ เราจะให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ ถ้าผมรับคนอื่นเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเออนัดแล้วไม่เป็นนัดอีก แล้วผมนัดคนอื่นเข้ามา แทนอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้านัดคนอื่นเข้ามาแทนนะครับผมก็กลัวว่าจะมาแล้ว เสียความรู้สึกนะครับ ว่า เอฟ ซี นี่โทรมากันทุกวันนะครับ โทรมาเข้ามาทุกวัน ผมก็ต้องดูคิวว่าคิวไหนว่างไม่ว่างนะครับ วันไหนว่างไม่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจองคิวเข้ามาซ่อมนะครับที่นี่นะครับ ผมไม่ใช่ร้านใหญ่โตครับเป็นร้าน อ่าเป็นลานจอดรถ ไม่ใช่เป็นร้านเป็นลานจอดรถ แต่ตัวนี้ผมก็เอา ไว้บริการซ่อมแอร์ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ทีนี้มันก็จอดรถได้เยอะนะครับแต่ว่าผมซ่อมได้ทีละคันนะครับทีละคันให้ ทีละคันอย่างน้อยก็สองคันนะครับ เพราะผมคนเดียว ก็มีลูกมือช่วยคนหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆก็อาจจะมีลูกน้องหลายคนก็อาจทำทำได้หลายคันนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยัง ยังงานยังไม่ไม่ล้นมือเขาก็ยังพอ นี่ได้ก็ยังทำเดี๋ยวถ้ามีงานเยอะๆก็อาจจะรับลูกน้องลูก ลูกมือมาช่วยนะครับ ตอนนี้งานยังไม่ค่อยเยอะ ก็ทำคนเดียวไปก่อน มาแล้วครับรถที่นัดไว้เบนซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ มาจากบางบัวทองครับคันนี้นะครับ ปัญหาที่เช็ควันนี้ก็คือเจอ High Pressure สูงนะครับ High Pressure สูงไปหน่อย Low ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่แต่ High Pressure สูง คันนี้แอร์เย็นไม่ค่อยดีครับปัญหาคือแอร์เย็นไม่ค่อยดีนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้น เจอแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ นะครับ control valve แผงคอนเดนเซอร์ไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ control valve ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือเสนอเปลี่ยน control valve เปลี่ยนแผงครับแต่ลูกค้ากลับก่อนครับ สำหรับคลิปนี้คงจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ